ร้าน EC Store ตอนนี้นะครับมีบริการ map Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ID ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass map anime defenders อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มากับแอป Anime Reborn อีกแล้ว โดยวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนทุกคนนะครับ AFK ตัว Red Ticket นั่นเองเป็นอีเวนต์ใหม่นะครับของตัวแมป Anime Reborn ครับเป็นด่านดราก้อนบอลนั่นเอง โดยเราจะมา AFK กันนะครับ โดยตัวที่ผมจะเอาไปใช้เนี่ยครับจะใช้เป็นหลักๆเนี่ยผมเน้นไปที่หนวดขาวนะครับกับตัวมีฮอกส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเอาเป็นตัวอะไรก็ได้ครับ คือ เล่น 2 ตัวเนี่ยถ้าผม test มาเนี่ยมันก็ผ่านนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณกังวลเรื่องของโล่อะไรเงี้ยคุณสามารถเอาตัวละครที่เป็นตัวแอร์นะครับหรือว่าตัวไฮบริดอะไรเงี้ยอื่นๆเนี่ยไปเพื่อคอยตัดโล่ก็ได้ครับเผื่อว่าการ์ดที่เราหยิบมาเนี่ยเป็นการ์ดโล่นั่นเอง โดยเราจะเล่นกันแบบ ไม่ค่อย safe นะครับเราจะเล่นกันแบบกดการ์ดที่บวกให้ด่านมันยากขึ้นให้หมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยคิดว่าลงแบบนี้มันไม่ผ่านนะครับก็ลองไปอัดดูครับแล้วก็ทำเป็นส่วนของเลือกอันที่แบบว่าบวก buff ให้เราเอาแทนนะครับอันนั้นเนี่ยก็จะลงได้ง่ายกว่านะครับโดยที่ด่านที่เราจะไปเล่นกันเนี่ยก็รอให้เป็นเวซิตี้นะครับเป็นด่านหนึ่งอันนี้เนี่ยมันจะลงได้ง่ายมากกว่านะครับส่วนตัวเนี่ยก็ได้เท่ากันด้วย ส่วนด่านใหม่อันนี้เนี่ยมันจะทางไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับในการเคลียร์มอนเนี่ยมันจะวางตัวค่อนข้างยาก ก็แนะนำให้เป็นด่านเวซิตี้จะดีกว่าครับไปเดี๋ยวเราไปดูในด่านกันเลยดีกว่า ก็ผมจะใช้เซตเป็นตามนี้นะ อีกตัวหนึ่งจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่ทีมเลยว่าไหวไม่ไหว ก็โอเคนะครับ ตอนนี้อยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป set up กันเลยดีกว่า โดยที่ทุกคนเนี่ยครับผมอยากให้ทุกคน set up ตามผมนี้เลยเผื่อใครจะเอาตัว FK ตัวนี้ไปใช้นะครับ ก็ให้เดินมาบริเวณมุมนี้เลยครับ แล้วก็เอากรอบตัวนี้นะครับ ที่เป็น Would you like to start นะครับ เป็นกรอบเริ่มเกมนะครับ วางไว้มุมนะครับ ผมจะให้มันเก็บขอบหญ้าให้หมด ก็พยายามกะมุมครับ นี่สักประมาณ เอาอีกนิดนึง อ่ะ ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครจะใช้เนี่ย ก็ให้ทำตามนี้เลย และกดตัว O นะครับ จะเป็นการขยายหน้าจอออก ทั้งหมด 2 ทีนะครับ ก็ให้มันเป็นมุมนี้ ก็ถ้าเกิดเราทำแล้วเราก็กดเล่นไปเลยครับ ก็ปล่อยแพ้ไปเลย ตาแรกปล่อยแพ้ไปได้เลยครับ อีกวิธีหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครลงไม่ผ่านเลยนะ คุณก็เล่นแบบปล่อยแพ้ก็ได้ ปล่อยแพ้แล้วกด replay นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ถ้าเกิดคุณปล่อยแพ้แล้วกด replay เนี่ย มันก็จะได้ตั้ง 240 เลย ก็ replay อย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าใครคิดว่าลงไม่ผ่านนะครับ ก่อนจะเริ่มอัดนะครับเหมือนเดิมครับ เปิดกรอบฝั่งขวาครับ Unit Manager เปิดออกมาไว้นะครับ แล้วเราก็กด F8 เริ่มอัดกันเลยนะครับ เราจะมาวางตัวไปพร้อมกันเลยดีกว่า ผมจะอธิบายทีละขั้นเลยว่าผม set up ยังไงบ้างนะครับ แล้วที่ผมเนี่ยจะวางตัวละครโจมตีเนี่ยเอาให้มันเยอะๆก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยผัดไปอัปเกรดตัวเงิน เพราะศัตรูเนี่ยมันออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีโล่ด้วย ถึงไม่ได้กดหยิบการ์ดโล่มาเนี่ย มันก็จะมีโล่โผล่มาอยู่แล้ว เดี๋ยวมันจะเคลียร์ไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย wave แรกเราก็จะที่วางนะนี่ผมวางเกือบช้าไปนะครับ ก็วางๆไปเลย วางครับ กดตัวใช้ตัว E วางครับ กดเลข กดตัว E นะครับ แล้วกดตัว Q เคลียร์ออกนะครับทำงี้ไปครับ เพราะว่ามันจะแม่นยำกว่าการกดคลิกซ้ายนะครับ วิธีอย่างนี้ ก็ทำไปเรื่อยๆเลยแล้วเดี๋ยวเราก็จะลองกันครับ พอวางบุกบ้านเข้า3ตัวเราจะวางมีฮอกนะครับ เคลียร์ข้างหลัง1ตัวนั่นเอง นะครับงั้นมาแล้วเราก็วางไป มีฮอกมันเคลียร์ได้อยู่แล้วครับ ก็วางย้ำๆครับกรณีที่มันวางไม่ติดเราก็จะวางอย่างนี้ไปเรื่อย เผื่อมันจะหลุดนั่นเอง ประมาณนี้เลยไม่ได้ยากมากครับ ก็เดี๋ยวเราลองกันต่อไปครับเราจะวางตัวหนวดขาวข้างหน้ากัน หนวดขาวเนี่ยเป็น full AoE เลยครับเพราะงั้นเราสามารถวางให้มันแบบโดนรอบๆไกลๆได้ด้วย ก็สำหรับตัว mythic 2ตัวนี้ครับผม EVO มาเรียบร้อยแล้วอย่าลืมไป EVO ด้วยครับมัน EVO ไม่ได้ยากมาก2ตัวนี้ อ๋อนี่ครับเคลียร์ไปเรื่อยๆปล่อยให้มันตีไปครับเนี่ยครับคุณจะเห็นว่ามันมีโล่ใช่ไหม อ่ะเราก็จะมีการ์ดมาให้เลือกอย่างนี้ คือจริงๆเนี่ยตอนเล่นเนี่ยการ์ดมันจะสุ่มมาครับเพราะงั้นมันไม่มีอะไรเป๊ะๆเราทำทีมให้มันแบบลงผ่านทุกสถานการณ์ในการ debuff เลยดีกว่าครับ ก็หยิบมาอย่างนี้อันนี้ก็หยิบน่าจะโดน speed นะครับ speed น่าจะ เร็วมากนะครับไป นี่ เราก็วางย้ำๆไม่เหมือนเดิมครับเน้นการวางให้แบบว่ามันเยอะก่อนเหมือนเดิมเลยที่ผมบอกไป แต่ทีนี้เนี่ยช่องอัปเกรดเราเนี่ยเราสามารถอัปเกรดได้แค่เท่านี้นะครับมีทั้งหมด9ตัวเท่านั้นที่เราสามารถอัปเกรดได้ฉะนั้นเนี่ยผมจะแนะนำว่าเราเลือกตัว damage หลักมาวางก่อนนะครับตัว slow อะไรเงี้ยเราไม่ต้องอัปเกรดเอาไปอัปเกรดแบบใช้มือเอาก็ได้ครับเพื่อ safe อันนี้ก็ตัวเงินนั่นเองผมก็วางให้มันครบนะครับตอนนี้ครบ9ช่องแล้วอันนี้คือตัวหลักๆที่เราจะทำการอัปเกรดกันนั่นเอง ก็ผมก็วางหนวดดำแล้วให้มันคอย slow ให้มันจะได้ไม่หลุดไปมากนะครับนี่ โอเคครับจากนั้นก็อัปเกรดตัวเงินได้เลยเปิดให้มันอัพหมดทุกอันเลยครับแล้วเดี๋ยวพอเราอัพเสร็จหมดเนี่ยเราค่อยไปเปิดติ๊กนะครับให้มันอัปเกรดตัว damage ของเรานั่นเองแล้วเนี่ยบอสตอน wave 10เนี่ยจะไม่ยากมากครับถ้าเกิดว่าเราเอามีฮอกไปเนี่ยมีฮอกมันตีบวก 250% damage นะครับใส่ตัวบอสที่เป็น passive หลักอยู่แล้วมันจะเคลียร์บอสได้เร็วมากๆเลยครับผมเลยแนะนำให้ทุกคนเอามีฮอกมาด้วยนั่นเองส่วนของตัวละครเนี่ยคุณจะไม่ต้องใช้ตามผมก็ได้ครับคุณจะเปลี่ยนหนวดขาวเป็นโบลี่ก็ได้ครับหรือว่าถ้าเอาจริงๆผมไม่ค่อยแนะนำไคโดเท่าไหร่ครับมันราคาอัพมันค่อนข้างสูงเลย ก็แล้วแต่ครับลอง test ดูว่าไหวไม่ไหวนะครับถ้าใครมี miracle เนี่ยก็สบายเลยอันนี้ผมก็ใช้เป็น buff mythic ธรรมดานะครับส่วน buff ในตัวหนวดขาวเนี่ยอันนี้ก็ buff ไม่ค่อยตรงสายเท่าไหร่แต่ก็ยังเล่นไหวนะครับก็นะครับ wave 10เราก็เล่นตามปกติเลยเดี๋ยวมันจะไม่ได้พูดอะไรมากนะเพราะว่า setup ที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแหละเดี๋ยวจะเป็นส่วนของคลิป test ให้ดูด้วยนะครับแล้วรอตัว Speed Wagon ครับอัปเกรดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยปรับนะครับให้ตัว damage เราเนี่ยอัพผมจะอัพไปที่หนวดขาวก่อนนะหนวดขาวจะต้องเป็นตัวที่อัปเกรดก่อนเพราะจะให้มันตีพวกตัวแอร์อะไรอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ เหมือนเดิมครับการ์ดโผล่มาแล้วก็หยิบอันไหนไปก็ได้ครับกลางกับขวานะครับหยิบอันไหนไปก็ได้ ผมจะให้ดูนะครับว่าช่วงท้ายๆมันเป็นไงก็ประมาณนี้แหละครับมันไม่ได้ ยากมากเท่าไหร่นะครับอัปเกรดไปเรื่อยๆนะครับส่วนมีเขาอีกตัวหนึ่งผมอาจจะไม่ได้อัปเกรดนะ มันมีตั้ง25 wave เนี่ยก็ปล่อยให้มันอัปเกรดไปเรื่อยครับตัวมีฮอกเนี่ยเป็นตัวหลักเคลียร์บอสของเราเลย ผมตัดไปตอน wave 25ดีกว่าผมได้ดูว่าผมเพิ่มอะไรบ้าง นะครับตอนนี้เดี๋ยวผมว่าผมจะวางตัวมีฮอกเพิ่มนะเพราะว่าเงินมันเหลือมากๆเลยผมก็จะวางตรงบริเวณนี้นะครับวางไปเลย เหมือนเดิมนะครับแต่ทีนี้เนี่ยอัปเกรดเราจะไม่มี auto เลยครับเราต้องอัปเกรดเองเรากด F กับกดแล้วกด F ครับจากนั้นก็ลองกดอีกทีครับเผื่อว่ารอบแรกไม่ติดนะครับก็กดให้มันปิดอย่างนี้ครับแล้วเราก็กด F รัวๆไปด้วย ข้อควรระวังเดียวก็คือตัวแอร์ครับก็ใครจะใส่ตัวแอร์ช่องที่3เนี่ยจริงผมควรจะใส่ตัวแอร์นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าทุกคนมีตัวอะไรกันบ้างผมเลย test แบบไม่ได้ให้ใส่ให้ดูนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะผ่านได้ปกติเลยนะครับได้ 3,000 ตัวครบถ้วนนะครับวิธีนี้ ก็ผมจะแจกตัวไฟล์ไว้ใน Discord ด้วยนะครับเผื่อใครจะไปเอา แล้วก็เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูอีกรอบหนึ่งแล้วกันว่าผมปล่อย speed นะมันจะเล่นได้ปกติไหม ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ถือว่าครบถ้วนนะครับสำหรับตัว AFK Red Ticket ไม่ได้ยากมากครับทุกคนก็ AFK ไปแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปนั่งเปิดแคปซูลกันสำหรับคลิปนี้คงมีประมาณนี้ครับขอบคุณรับชมครับอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ